อาจจะเอาไปต่อยอดนะครับ อย่างสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมมาเยี่ยมลุงสวงตอนสงกรานต์เนาะใช่ปะสงกรานต์แล้วผมก็มารดน้ำลุงสวงนะครับ เพราะว่าลุงสวงแกเป็น ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จริงๆทำงานกับลุงสวงมาหลายปีแล้วเนาะห้าหกปีแล้วในหลาย ๆ งานนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ลุงสวงเป็นสะพานเชื่อมผมมาที่นี่นะครับ ให้รู้จักกับนะครับพี่ๆทุกคนนะครับ ก็ต้องขอบคุณลุงสวงในที่นี้นะครับ วันนี้เมียไม่มานะครับ แซวแกแซวแกอยู่ว่าแกผอมอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็ ก็ต้องขอบคุณนะครับ เอ่อเมื่อสองที่ที่แล้วบังเอิญเจอลุงสวงแล้ว เห็นไม่รู้ว่ามีท่านท่านหนึ่งในที่นี้หรือเปล่าหิ้วตะกร้า ที่ทำจากฝา ไม่รู้ท่านไหนนะครับ ที่ไปหาลุงนี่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 หาลุงสวงที่บ้านแล้วหิ้วตะกร้าไปด้วย ผมนี่แบบดีใจมากๆที่ผลผลิตแล้วก็สิ่งที่เด็กๆนะครับ ตั้งใจทำนะครับ ออกดอกออกผลแล้วก็แม่ๆเห็นคุณค่า แล้วก็นำไปใช้จริงๆนะครับ จริงๆเด็กพวกนี้อยู่ในกระบวนการทำงานเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ยุ่งอะไรเลย เด็กเขาเป็นคนคิดแล้วก็ทำของเขาเอง แล้วก็รับผิดชอบทุกอย่างเอง นะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจอันหนึ่งของอาจารย์ที่ปรึกษาหลายๆคนนะครับ สำหรับการเดินทางหกกิจกรรมเนาะก็ได้มาถึงนะครับ จุดนะครับ จุดที่เขาเรียกว่า ไม่ถึงเขาเรียกว่าสิ้นสุดเขาเรียกว่าจุดที่ ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมอบนะครับเขาเรียกว่า คู่มือนะครับเพื่อทาง องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ อยากจะเป็นวิทยากรในการอบรมผู้สูงอายุรุ่นต่อๆไป หรืออบรม แม่บ้านหรือมีกิจกรรมอะไรสามารถเปิดคู่มือนี้แล้วก็สามารถอบรมได้ด้วยตัวเอง ได้เลยนะครับ หรือจะบอกเล่าบอกน้องๆเข้ามาทำกิจกรรมก็ได้ นะครับ ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่จะต่อยอดสู่ความยั่งยืนนะครับ เพราะว่าจริงๆที่นี่มีธนาคารขยะอยู่แล้ว ถ้าถือว่าเรามาเจอกันในเวลาที่ถูกต้องพอดีนะครับ มีธนาคารขยะเรามีวิธีการในการทำงานกับขยะนะครับ ก็หวังว่าในโปรเจกต์ต่อๆไปนะครับ ก็เราคงจะได้พบกัน อีกนะครับ เพราะว่าเด็กๆก็ feedback มาว่าพ่อๆแม่ๆน่ารักมาก energy สูงมาก เมื่อกี้ผมเดินเข้ามาไอ้เกมฝาเปลี่ยนหอยนี่ <laughs> จริงๆเขาใช้กับวัยรุ่นนะ แต่ผมก็อ๋อ ยังได้อยู่
ไม่ไม่ดัง present หน่อยไหม
แล้วก็ต่อด้วย
ไม่ไม่อาจารย์อาจารย์อ่ะ
แก้สารพัดประโยชน์นะครับ แล้วก็ต่อด้วยกิจกรรมธนาคารขยะนะครับ
present หน่อยไหมว่า
แล้วก็สุดท้ายเป็น
ได้เลยได้เลย
เครื่องประดับ ดี ไอ วาย จากฝาขวดนะครับ อ่า พอ
ครับ
ได้ไปประเมินทุกคนยังครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
ได้ประเมินยังครับ ได้ไปประเมินยังครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันครับ จะได้เสร็จไปพร้อมๆกันแล้วก็
ครับขอบคุณครับ จะเป็นโครงการไหนเป็นโครงการแรก อ่าโอเคของอาจารย์เก่งก่อนนะคะของโครงการอาจารย์เก่งน่ารักมาก เด็กไม่มาเลยสักคนเดียวมาจนเก่ง
อ่ะโอเคค่ะ ก็แม่แม่จำได้ใช่ไหมคะ พี่พี่จำได้เนอะที่เราทำหมอนรองคอวันนั้นเรามาเย็บกันใช่ไหมคะอ่า วันนี้หนูก็มานำเสนอนวัตกรรมใหม่นะคะ เราเคยเจอหมอนรองคอที่มันสำเร็จรูปใช่ไหมคะอ่า มีซิปใช่ไหมคะ มีซิปเนาะเราก็ถ้าเราไม่อยากเย็บเองนะคะ ก็ซื้อแบบนี้ก็ได้นะคะสำเร็จรูปแล้วก็มาใส่หลอดพลาสติก ถามว่ามันดียังไงคะ ถ้าไปลองนอนจริงๆ เราจะรู้ว่ามันไม่ร้อนนะคะตอนนี้อันนี้เดี๋ยวหนูให้ดม เดี๋ยวหนูให้ดมที่ข้างหน้าดม มีอะไรคะ มีอะไรเพิ่มขึ้นคะอ่ามีกลิ่นสมุนไพรนะคะ ซึ่งถามว่าพี่ๆสามารถไปเลือกใช้สมุนไพรนะคะเอาใส่ถุง
อืมกระเป๋าสวย กระเป๋าสวยกระเป๋าสวย กระเป๋าสวยคนสวย
นะคะแล้วก็สมุนไพรใส่ไปเลยนะคะ ได้เองตามความชอบนะคะ
อ่าอ่าเอาเก็บเอาไว้
สมุนไพรที่เราเลือกใช้ก็ตามความชอบเรา ถ้าเราอยากให้เรานอนหลับนะคะ ก็ใส่สมุนไพรที่มันช่วยเรื่องของการนอนนะคะ ใส่ตัวอะไรคะ สมุนไพรตัวอื่น เช่นในเรื่องของพิมเสนนะคะ เรื่องของกระบูนนะคะ หรือว่าใบเตยนะคะ มิ้นท์ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยเราก็ตากแห้งก่อนนะคะ
สวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับ
พี่ๆตากแห้งก่อนนะอย่าเอาแบบสดๆไปใส่นะคะ
สวัสดีครับสวัสดี
อันนี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หรือถ้าอนาคตต่อยอด
คุณครูสมชายมองกล้องหน่อยครับ
ต่อยอดอยากทำขาย
เดี๋ยวไปออก ยูทูบนะ
นะคะถ้าอยากจะมีรายได้เพิ่มก็สามารถไปทำเพิ่มสร้างรายได้ได้ อันนี้ขายอย่างใบเนี้ยค่ะ อาจารย์เขาลองตั้งราคาขายอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท หรือจะตั้งต่ำกว่านั้นก็ได้เพราะจริงๆต้นทุนมันไม่ได้เยอะ แต่เนี่ยถามว่าทำไมเราตั้งแพง เพราะว่าผ้าที่เราใช้ มันเป็นลักษณะของผ้าที่มันมีความนุ่มนะคะ แล้วก็จะเย็บยากเพราะว่าเราเย็บให้มันเป็นลวดลายนะคะ ก็หรือถ้าอย่าง
เอ่อถุงตะข่ายทุกคนได้ไปอย่างละสามถุงใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวเราจะมา test กันนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าแต่ละถุงเนี่ยเราจะใส่ขยะที่แตกต่างกัน อย่างสีแดงเนี่ยใส่อะไรครับ
ขวดแก้ว
สีแดงเนี่ยจะใส่ขวดแก้วนะครับ
แก้ว ครับ
สีแดง
แก้ว
ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
<laughs>
สีแดง
แก้ว
โอเคครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นสีเขียวใส่ขวดพลาสติก สีเขียว
ขวดพลาสติก
อีกที สีเขียว
ขวดพลาสติก
โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นสีเหลือง จะใส่ถุงพลาสติก สีเหลือง
พลาสติก
อีกทีครับ สีเหลือง
ขวดพลาสติก
โอเคครับ ก็ถุงตะข่ายของพวกเราสามใบเนี่ยแม่แม่ได้ใช้กันหรือเปล่าครับ ใช่ ดีไหมครับ
ดีครับ
โอเคก็
กลุ่มเครื่องประดับจากฝาขวดนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่ๆ แม่ๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยกันร่วมทำกิจกรรม แล้วก็ขอโทษเรื่องตรงอุปกรณ์ที่มันอาจจะไม่เพียงพอเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ของหนูเป็นผลิตภัณฑ์จากฝาขวดจะเป็นพวกเครื่องประดับค่ะ ตัวนี้มันขั้นตอนมันอาจจะดูยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าสามารถสร้างรายได้แล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรให้มันแข็งแรงขึ้น แล้วก็สามารถนำไปขายได้จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ดีใจดีใจที่แบบเอาไม้กวาดของเราไปใช้ประโยชน์ในในในหลายๆรูปแบบเห็นบอกว่าไม้กวาดเป็นกวาดจากหญ้าด้วยไม่ว่าไม่ได้ไปกวาดใบไม้ทั่วไป
อ่าพูดพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อยไหม present หน่อยนะ present หน่อยไหม อ่า present หน่อยสิ
อันนี้เป็นชาสมุนไพรค่ะเนี่ยชาชาดอกมะลินะคะ
นั่นอืมอืมอืมเอา
มีประโยชน์ต่อร่างกายกินแล้วบำรุงหัวใจบำรุงกำลัง
ครับ
กินแล้วแข็งแรงไม่มี
ไม่มี
ทุกคนที่สอนอยู่ได้นะครับเราจะไป
ทั้งแข็งทั้งแรงดีโรคภัยไม่มีเบียดเบียน
ก็นำเครื่องไม้เครื่องมือของเราดีไว้ให้เราเรียนรู้
นะ อ่าอ่าอ่า
กินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียน
เฮ้ยเฉพาะลุงคนเดียวแต่ฉันไม่มีค่ะ
ครับ
ผมให้ผมใส่ไม่ใช่
อ่าอ่าโอเคขอบคุณครับ
ตามตามโบรชัวร์ที่แจกไปครับกิจกรรมที่สองจะเป็นไม้กวาดนะครับเป็นโครงการการทำไม้กวาดเสร็จแล้วก็ต่อด้วย
ครับ
กระเป๋า ดี ไอ วายจากฝาขวดนะครับแล้วก็ทำ
อ่าอาจารย์ไม่ present หน่อยเหรอ present หน่อยไหม
แล้วก็ต่อด้วยเครื่องแบบนะครับเครื่องสารพัดประโยชน์นะครับแล้วก็ต่อด้วยกิจกรรมธนาคารขยะนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็น
ไม่ไม่อาจารย์อาจารย์อ่ะ present หน่อยไหมว่า ได้เลยได้เลย
เครื่องประดับ ดี ไอ วาย จากฝาขวดนะครับ อ่า พอ
ครับ
ได้ไปประเมินทุกคนยังครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
ได้ประเมินยังครับได้ไปประเมินยังครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันครับจะได้เสร็จไปพร้อมๆกันแล้วก็
ครับขอบคุณครับ
เพราะแต่ละตัวมันก็จะอยู่
อ่า
วันนี้เรามี
ในส่วนแรกนะครับเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
ชาสมุนไพรไทยชาวบ้านนะคะ
เรื่องเพศนะครับข้อที่หนึ่งเพศนะครับมีเพศหญิงกับเพศชายนะครับให้ติ๊กเพศของตัวเองนะครับ
ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากมาย บางคนอาจจะไม่รู้ว่าสมุนไพรชาวบ้านคือมีดอกมะลิดอกอัญชัน
อ่า
อืม
ส้มป่อย
ได้ยังครับ
อ่าอ่าอ่าโอเค
ติ๊กไปอ่าข้อที่สองนะครับ
สร้างทุกอย่างที่มีจนทุกวันนี้
เป็นวิดีโอครับ
สร้างจนมีหน่วยทุกเขาไปต้มกินเป็นน้ำชาก็ได้ขับปัสสาวะแก้ปวดข้อปวดเข่าก็เป็นอย่างดี แก้จุกเสียดแน่นท้องก็ใช้ขิงก็ได้มาต้มน้ำกินมันไม่ได้ยากเลยแต่เพียงแต่เราไม่ทำเท่านั้นเอง ทีนี้ถ้ามีโอกาสก็อยากแนะนำผู้สูงอายุทุกคนได้ทำกินกันนะ ไม่เสียตังค์ด้วยได้ประโยชน์ต่อร่างกายด้วย ถ้า
เออ จะมาอีกมาวันไหนไม่รู้ อาจจะมีกิจกรรมมาเรื่อยๆค่ะ
เอาเอาเริ่มจากอะไรเนี่ย
ก็คือหนูต้องแบบว่าขอขอบคุณ
เข้าเข้าเข้ามาเดี๋ยวนี้
แม่ๆมากๆเลยค่ะ ที่พอแจ้งมาหาพี่ดาวว่าหนูจะมาจัดกิจกรรมวันนี้นะอะไรเงี้ยทุกคนพร้อมมากเลยค่ะ
เอาเอาเข้ามาเข้ามาดิเข้ามาเข้ามา
เป็นแบบ
เข้ามาเข้ามา
พี่ๆลุงๆป้าๆที่น่ารักมากๆนะคะ
อืมเข้ามา
ยินดีมีมารับความรู้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีกิจกรรมถัดไปก็เดี๋ยวหนูจะแจ้งพี่ดาวมาแล้วก็เรามาเจอกันใหม่นะคะ เจอกันข้างนอกทักได้นะคะถ้าหนูไม่ได้ใส่แว่นแล้วหนูมองไม่เห็นอ่ะจับหนูได้นะคะ
ครับ ครับ
เพราะมันสายตาสั้น ค่ะเด็กๆก็คือทักได้นะคะ อันนี้คือเด็กๆราชภัฏการหมดเลยนะคะ มีลูกๆหลานๆจะเรียนต่อก็คือสามารถเรียนเนี่ยพี่ๆ อันนี้อยู่ คอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะอันนี้อยู่สาขาบัญชีหนูก็อยู่สาขาบัญชี
โอ้ ครับ
แต่หน้าตาไม่น่าอยู่บัญชีเลย อันนี้อยู่สาขารปสคณะมนุษย์นะคะ อย่าได้จับไมค์ถ้าจับไมค์แล้วหนูต้องกดปุ่มให้มันหยุดพูด กรุณาหยุดพูดเดี๋ยวนี้ อันนี้พี่ต้นค่ะ เป็นพี่ค่ะที่อยู่ประมาณแปดปีได้ค่ะ เรียนไม่จบนะคะ <laughs> ปีนี้ปีนี้ต้องจบแล้วค่ะฝึกอันนี้ฝึกฝึกสอนอยู่นะคะ อันนี้น้อง เซฟนะคะ น้องเซฟคณะเทคโนนะคะ ก็เป็นทางด้านครู อันนี้พี่โนมี่ บอกชื่อจริง
เนตรภาดา
อ่านี่น้องเนตรนภาดานะคะ เจอทักทายได้นะคะ อยู่ภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้พี่เลค่ะทำได้ทุกอย่าง มือเป็นมือหน้ามือซ้ายมือหลังของหนูเลยค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้พี่ปิ่นค่ะ พี่ปิ่นก็สายครูเหมือนกันจะอยู่คณะเทคโนนะคะสถาปัตย์ใช่ปะสถาปัตย์นะคะ อันนี้ใครแบมนะคะ อยู่สาขาบัญชีค่ะ อันนี้หนูเอามาครบทุกคณะเลยนะคะ เนี่ยมีครุศาสตร์ไหมมีเอาครบ อันนี้ก็อยู่คณะเทคโนนะคะ
ครับ
สาขาการศิลป์นะคะ อันนั้นมาจากสาขาอาจารย์มาจากสาขานิเทศศาสตร์ค่ะ
ครับผม
ส่วนอาจารย์เจมาจากสาขาวินคอมนะคะ การเขียนโปรแกรมทั้งหลายนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งถัดไปนะคะ ตอนนี้ก็คือมีข้าวอยู่ด้านหลังนะคะ เชิญรับประทานอาหารแล้วก็กลับบ้านพักผ่อนได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ